โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็มากันแล้วนะครับผมสำหรับท่าเปิดตัว Black God นั่นเองนะครับผมแล้วมันอยู่ไหนวะอืม อันนี้นะครับผมท่าเปิดตัว Black God มาในวันที่ สี่ เมษายนถึง สิบสี่ เมษายนเลยนะครับผมประมาณ สิบ วันเต็มๆนะครับผมท่าเปิดตัวที่โคตรเท่ตู้สุ่มแปดทีนั่นเองนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยท่าเปิดตัวเท่จัดมาพร้อมกับ ice wall แต่ท่าเปิดตัวเนี่ยเท่กว่าแน่นอนนะครับผมดู เนี่ยนี่คือ ice wall นะผมสามารถเปลี่ยนร่างได้นะจากร่างอ่าสีขาวแล้วก็เป็นสีดำอย่างนี้โอ้เท่เท่จัดอ่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม FreeFire ผมแนะนำร้านนี้เลย CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูก เติมไวปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะร้านค้าจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมได้ทางเพจและไลน์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เพราะเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop กล่องสุ่ม ไอ ดี หมวก F งบ เก้าสิบเก้า บาท ซื้อแล้วได้ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรหัสหมวก F เนี่ยมีโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน แต่ถ้าสะสมครบ สี่สิบเก้า ครั้งการันตีหมวก F ไปเลย และร้านยังรับเติมเพชรใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น ซึ่งจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และมีรหัส FreeFire ขายในราคาถูก สนใจกดลิงก์เพจ Nooker-zone ใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคครับทุกคนก่อนจะไปดูผมสุ่มท่าเปิดตัว Black God เนี่ยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ถ้าคลิปนี้เนี่ยมีเสียงรบกวนยังไงผมต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็มีกิจกรรมแจกเพชรเหมือนเดิมนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ผมขอ หนึ่งร้อย ไลค์นะครับผมก็ทำตามกติกาเหมือนเดิมง่ายๆนะครับผมก็คือ หนึ่ง กดติดตามช่องนี้ สอง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผม สาม คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ได้เลยนะครับผม ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้บอกว่าจะแจกเพชรนะครับผมแต่ผมขอ สองร้อย ไลค์แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงนะ ซึ่งตอนนี้ได้ประมาณร้อยกว่าไลค์แล้วทุกคนก็ไปช่วยกดไลค์กันนะครับผมเพราะว่าผมจะได้แจกเพชรไวๆนะทุกคนก็จะได้ไวๆด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ที่ผมจะแจกเพชรก็คือผมขอแค่หนึ่งร้อยไลค์พอนะครับผมคลิปนี้หนึ่งร้อยไลค์ก็พอเท่านั้นนะครับผมโอเคครับผมเรามาดูกิจกรรม Black God ของเราดีกว่า ถ้าเปิดตัว Black God พร้อม ice wall นะครับผมนะนะดูถ้าเปิดตัวเท่จัดอ่ะผมมีนะแต่ว่ามีเช่านะครับทุกคนเออเนี่ยผมมีเช่าจริงๆผมไม่ได้โม้นะครับทุกคน ผมมีจริงๆมีเช่านะครับผมมีเหลือหกวันเท่านั้นแหละแต่ว่าผมก็อยากได้ถาวรนะแต่ผมคิดว่าเพชรผมไม่น่าจะพอนะครับทุกคนเพราะว่าหมอหมดตู้เนี่ยใช้อยู่ที่หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรนะแต่ผมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เพชรเท่านั้นน่ะผมไม่รู้ว่ามันจะออกก่อนหรือเปล่านะสำหรับถ้าผมก็ขออยากออกก่อนอ่ะผมจะได้ ไม่ต้องเติมเพิ่มนะครับทุกคนนะเออผม มีเพชรแค่เนี้ยเออวันพรุ่งนี้ก็จะมีของใหม่เข้ามาอีกนะเพชรก็ไม่น่าจะพอแล้วแหละนะครับทุกคนโอเคมาเรามาเอาของออกกันดีกว่าก็จะเป็นกองไฟแล้วก็ปืนนี้แล้วกันนะครับทุกคน มาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่าสำหรับเก้าเพชรแรกนะครับทุกคนขอให้ได้เถอะครับทุกคนก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจนะครับทุกคนมาสุ่มกันเลย ยังไง ยังไงอุ้ย โอ้โห เกือบได้แต่ไม่ได้มาครั้งนี้ สิบเก้าเพชร ยังไง ยังไง ออกเลยหรือเปล่าออกเลย ทำไมวะทำไมมันเสียดๆอย่างนี้ครับทุกคน นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวอ่ะ มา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 ต้องมาแล้วถ้าเปิดตัวก็ได้ไอวอลก็ได้ แต่ว่าถ้าไอวอลออกก่อนถ้าเปิดตัวน่าจะออกทีหลัง อุ้ย อะไรวะ อะไรเนี่ยมันหลอกผมสามครั้งแล้วเนี่ย เก้าสิบเก้าเพชรครับผมครั้งนี้ ออกเลย ไอวอล โอ้โหทุกคนหมดตู้เลยอ่ะ ผมบอกเลยว่าน่าจะหมดตู้แต่ว่าเพชรผมไม่น่าพอครับทุกคน ยังไง เฮ้ย ทุกคน ครั้งนี้น่าจะได้อะไรสักชิ้นแหละครับทุกคนนะ ไม่ถ้าเปิดตัวก็อันนี้ แต่อันนี้ มันมีสิทธิ์ออกกล่องปืนเนี่ยมากกว่าแน่นอนนะครับทุกคน มาดูกัน ครั้งนี้ ยังไง โอ้โห โอ้โห เหลือเพชรพอดี ครั้งสุดท้ายพอดี นะครับทุกคนนะ เหลือพอดีมาก แต่ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะครับทุกคนนะ สองอย่างเนี่ย จะได้อะไรวะ ขอถ้าเปิดตัวเถอะนะ ขอถ้าเปิดตัว จริงๆล่ะมา ครั้งสุดท้ายยังไง ยังไง อย่างนี้แหละ ไอ้วอออกเฉย หกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับผมครั้งสุดท้าย โอ้โห หมดตู้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองเพชรทุกคนสุ่มกันหรือยังวะ ผมสุ่มแล้วผมได้ไอวอลครับทุกคน ครั้งสุดท้ายผมเพชรไม่พอเว้ย โอ้โห เดี๋ยวผมจะจัดแน่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ แต่ตอนมีเพชรนี่แหละจะมาเอาแน่ครับทุกคน โอเคครับทุกคนทุกคนสุ่มกันหรือยังสำหรับถ้าเปิดตัว Black God ผมก็สุ่มแล้วนะ ผมยังไม่ได้ครับทุกคนเพราะว่าเพชรผมไม่พอนะ เออ เพราะว่ามันแบบครั้งสุดท้ายอ่ะของผมอ่ะ ทุกคนสุ่มกันหรือยังวะ ถ้าทุกคนสุ่มแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่า ทุกคนสุ่มกี่ครั้งได้หรือว่าครั้งเดียวได้เลย ถ้าครั้งเดียวได้นี่จะ ดีมาก จะดวงดีจัดเลยอ่ะ แต่ว่า ค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับผมนะ ซึ่งผมได้ไอวอลมานะครับทุกคนนะ เออ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็สุ่มให้ทุกคนดูแล้วนะ ก็มีกิจกรรมแจกเพชรเหมือนเดิมนะครับผมหนึ่งร้อยไลค์นะคลิปนี้นะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม